ปิดหมุนได้นะครับปุ๊บ เดี๋ยวเรามาสลับกล้องกันดูนะครับว่าเมื่อเราติดเจ้า EMEET ไปแล้วเนี่ยเป็นยังไงเอาเลือกกล้องนะครับระดับ โฟร์ เค ครับนี่โอ้โห ชัดเวอร์ชัดมากทุกคนชัดเวอร์ดูดิดูดิระดับ โฟร์ เค อ่ะอือหือนะครับที่สำคัญครับดูนะครับเดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นเว็บแคมนะครับ กล้องเว็บแคมนะครับมืดเลยมืดเลยดู noise ครับ noise เพียบเลย noise เพียบเลยนะครับหน้าตาแบบมองไม่เห็นอะไรเลยแต่ถ้าเราได้ EMEET ตัวนี้ครับแบบ โฟร์ เค นะครับ C C หกสิบ E แบบ โฟร์ เค เปลี่ยนปุ๊บ นี่ <laughs> แจ๋วไหมโอ้โหอย่างชัดเลยนี่ฮะตัวนี้มีแบบเลือกแบบไฟได้ด้วยเอาไว้สำหรับนะครับทำให้นะครับ แสงนะครับมันชัดเจนขึ้นนะครับแล้วเอาไปทำอะไรตัวนี้เปลี่ยนเปลี่ยนสีได้นะครับทุกคนมี อาร์ จี บี นะปุ๊บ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 เอาไปติดกับขาตั้งครับเรามีขาตั้งตรงนี้แถมให้ในกรณีที่เราไม่อยากจะติดแบบนั้นใช่ไหมอ่าเราก็เอากล้องออกมาเลย ติดแบบนี้เลยนะทุกคน ขยับได้ปรับได้นะครับก็เอาตัวไฟตัวนี้นะฮะนะฮะนะฮะนี่ครับยิงเข้ามามีปุ๊บใช่ไหมครับ นี่ครับเราก็จะมีมิติมากขึ้นนะครับนะครับสีแดงก็จะเข้ามา หรือเราจะเอามาวางไว้ด้านหลังนะครับนี่ฮะทำเป็นฉากของเราได้นะครับเปลี่ยนสีได้หมดเลยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมแล้วกล้องก็ชัดชัดดูสิทุกคนนะครับไฟ อาร์ จี บี ก็เปลี่ยนสีได้มากมายนะครับนี่ฮะ ก็เลยถ้าใครสนใจกล้องเว็บแคม emeet C หกสิบ E Nova โฟร์ เค นะครับ <laughs> กดที่ตะกร้านะครับปรบมือวู้ฮู้